สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาตุลและชาวราศีตุลคลิปนี้เป็นคลิปประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของท่านที่เกิดในลัคนาและราศีตุลนะคะ เน้นที่ลัคนาก่อน แต่ใครไม่ทราบลัคนาดูตามราศีก็ได้ ตุลคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ การอ่านนี้เป็นการอ่านภาพรวมอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกัน การงานของชาวตุลจะเป็นไงบ้างในช่วงเดือนสิงหาคมนี้คะ มีโอกาสที่จะเกิดการพลิกเปลี่ยนพลิก ผัน เรื่องหน้าที่การงาน มีเรื่องบังเอิญเข้ามา มีเรื่องแปลกใจเกิดขึ้นนะคะสำหรับชาวตุลอืม แต่ผู้อ่านมองว่ามันน่าที่จะไปในทิศทางที่ดี หรือคุณอาจจะได้ย้ายงานกระทันหันนะคะ ไพ่ขึ้นแบบนี้อาจจะมีเกณฑ์เปลี่ยนงานหรือเปลี่ยนสถานที่สถานที่ทำงาน หรือโยกย้าย กระทันหัน มีคำสั่งย้ายกระทันหัน ปิดร้านแล้วไปเปิดร้านที่ใหม่แบบด่วนๆแบบกระทันหันก็ได้ อาจจะได้ไปทำงานที่ไกลบ้าน มีโอกาสได้เดินทาง ไปศึกษาไปดูงานแบบด่วนๆ เดินทางไกล คุณจะเจอมิตรสหายใหม่ๆ เจอเพื่อนร่วมงานใหม่ๆ เจอผู้คนแปลกหน้า เจอเอ่อลูกน้องลูกทีมได้ได้ลูกน้องลูกทีมเข้ามาใหม่อะไรอย่างเงี้ย เกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องงาน ถ้าใครไม่ได้เปลี่ยนงานก็อาจจะต้องมีการเดินทางด่วน หน้าที่การงานดูเหมือนจะไม่หนักแต่แอบหนักอ่ะ อืม ดูเหมือนงานไม่เยอะแต่มันเป็น เป็นอะไรที่ต้องตัดสินใจเครียดๆลึกๆอยู่ข้างในอะค่ะ ผู้อ่านบรรยายไม่ถูก <laughs> มันเหมือนจะงานไม่หนักนะ เหมือนจะงานสบายแต่มันมันหนักอะอยู่ลึกๆข้างใน มันหนักในแง่ของความรู้สึกหรือเปล่า หรือเรารู้สึกว่าเรา เออมันไม่ค่อยโล่ง อืม เดี๋ยวนะ ขอดูต่อหน่อยเกิดอะไรขึ้น เออ เหมือนจะไม่หนักแต่หนักอะจริงๆนะคะ เหมือนจะทำงานสบายเฮฮาลันลาหันษาไปเรื่อยๆ แต่จริงๆแล้วแอบแบกอะไรเอาไว้เยอะเลยงานเครียดงานหนักลึกๆอะ แต่เหมือนไม่หนักแต่มันหนัก <laughs> เออ ไม่ว่าจะเป็นสายข้าราชการหรือว่าสายอาชีพอิสระนะคะ กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง เนี่ยค่ะ มันกำลังจะมีการ เนี่ย เหมือนไม่หนักแต่หนัก เอาจริง เนี่ย จะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างกับชีวิตการงานของคุณ บางท่านอาจจะลาออกกระทันหัน บางท่านอาจจะเปลี่ยนงานกระทันหัน หรือ ต้องเปลี่ยนสาขาไปอยู่ที่ใหม่ หรืออะไรแบบนี้นะคะ แต่แต่ไม่ได้มองในแง่ร้ายอย่างเดียวนะ เพราะว่าไพ่ดีๆก็ออกเยอะเหมือนกัน การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันอาจจะทำให้คุณได้รับภารกิจหนักขึ้น หรือได้รับภาระรับผิดชอบมากขึ้นก็ได้นะคะ ซึ่งมันทำให้คุณเหนื่อยนิดหน่อยนะ อะไรแปลกๆเกิดขึ้นบางอย่างนะคะ แล้วทำให้เราเหมือนกับว่าไม่ได้สบายอย่างที่คิด แอบทำงานหนักอยู่เหมือนกัน ถ้าใครที่อยากจะได้ตำแหน่งใหม่ อยากจะได้โปรโมชั่น อยากจะเลื่อนเงินเดือน อยากจะขยับขยายตำแหน่งหน้าที่การงาน คุณสามารถทำได้แต่มันจะต้องแลกนะ ต้องแลกกับการที่ต้องหนักจริงๆ รับภาระหนักแบกรับหนัก หรืออาจจะหนักทางด้านความรู้สึกก็ได้นะคะ คุณต้องยอมแลกกับความ ความเหนื่อยยากบางอย่าง เพื่อให้ได้มาซึ่ง ซึ่งสิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณหวังอะไรอย่างเงี้ย เออมันต้อง คือมันต้องมีราคาต้องจ่าย ต้องแลกกับอะไรบางอย่างนะ การเงินชาวตุล โอ้โห การเงินเนี่ย ระวังนะคะ ค่าใช้จ่ายเยอะ บางที เอ่อ รู้สึกแบบ เครียดเลยอะ ความดันขึ้น โรคหัวใจกำเริบ เพราะเรื่องการเงิน มีเหตุให้ต้องจ่าย มีเหตุที่บางครั้งเป็นการจ่ายที่แบบไม่สมเหตุสมผล หรือว่าบางทีแบบทำไมต้องจ่าย ไม่รู้สิ รู้สึกขัดใจ รู้สึกไม่ ไม่ถูกใจ รู้สึกไม่สบายใจ เจ็บปวด เอ่อ โดนหักหลังก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นไพ่โดนหักหลังเรื่องการเงินนะ โดนเท โดนทิ้ง โดนให้รับผิดชอบ ให้คุณแบกรับภาระรับผิดชอบอยู่คนเดียวนะคะ เนี่ยเป็นไพ่ของการสูญเสียเงินไปอย่างมากมาย สูญเสียไปแบบช็อกๆ หรืออาจจะโดน เอิ่ม เขาเรียกอะไรอะ โดนทวงหนี้ หรือโดน เอ่อ โกงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องการเงินให้ดีๆ ขึ้นไพ่สามดาบเนี่ยไม่ค่อยโอเค สามดาบสิบดาบ Tower แล้วก็มีสิบไม้เท้าแบบนี้นะคะ มีเด็กดาบเข้ามาด้วยเนาะ มันก็ดูหนักๆนิดนึงในเรื่องของการเงินการทองนะคะ ใช้จ่ายมาเท่าไหร่ก็ เอิ่ม หามาได้เท่าไหร่ก็ ก็ไม่ค่อยเหลือ เพราะว่ามันมี ภาระ อืม มันมีเหตุให้ต้องจ่ายนะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุ อุบัติเหตุที่จะทำให้คุณเสียเงิน อันนี้ต้องขออนุญาตทายแบบนี้คงไม่ว่ากันนะคะ ตามหน้าไพ่เนาะ ระวังอุบัติเหตุที่ทำให้คุณต้องเสียเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุเรื่องอะไรใดๆก็ตามแต่ ที่อยู่อาศัยพังก็ได้ หรือเกี่ยวข้องกับรถราก็ได้ ยานพาหนะก็ได้นะคะ หรือเกี่ยวข้องกับบ้านช่องเรือนชานของคุณที่อยู่อาศัยพังหลังคาปลิว ระวัง เหตุฟืนไฟอะไรพวกนั้นด้วยดีๆนะคะ โอเค มาดูเรื่อง สุขภาพบ้างนะคะ สุขภาพเนี่ยถ้าจับตรงนี้ก็ตีได้แล้วนะ ระวังอาการเจ็บป่วยแบบเป็นไข้ อยู่ดีๆก็เป็นไข้ตัวร้อนปวดหัวขึ้นมา ความดันนะคะ ระบบสูบฉีดเลือดหัวใจอะความดัน โรคหัวใจกำเริบ โรคกระดูกทับเส้น ปวดหลัง เจ็บแปลบที่หัวใจ ก็ระวังของแหลมของมีคม ไปเจออะไรที่มีลักษณะผุพัง หรือเอ่อไม่ได้มาตรฐานหรืออะไรแบบเนี้ย ก็ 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 safe safe ตัวเอง ก็พยายามอย่าผ่าน ดูสุขภาพชาวตุลนะคะ โรคเกี่ยวกับกล้ามเนื้อระบบน้ำในร่างกาย แล้วก็อุณหภูมิสูง หมายถึงว่าป่วยเป็นไข้กระทันหัน เอ่อ ไม่ได้ป่วยมานาน อยู่ดีก็เป็นไข้ขึ้นมาอะไรประมาณนั้นนะคะ มันให้ความรู้สึกร้อนอ่ะ เอ่อ อืม ไข้หวัดนะคะ สองใบนี้ อ่ะ ต่อไปดูเรื่องความรักบ้างชาวลัคนาตุลและราศีตุลนะคะ ความรักขึ้นสามดาบกับ Tower เนี่ย ไม่แน่ใจว่าตรงนี้มันจะส่งถึงความรักหรือเปล่า อ่ะ มาเปิดดู หกไม้เท้านะคะ หกไม้เท้า แล้วก็เจ็ดไม้เท้า อีกหนึ่งใบความรัก โอ้ แล้วก็เก้าไม้เท้า ความรักของคุณมันยัง เอ่อ อยู่บนความยังไม่ตัดสินใจเนาะ สำหรับ สำหรับคนที่มีคู่ อ่ะ มันมีแปดไม้เท้า โอ้ เดี๋ยวนะคะ หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็สิบ ทำไมไพ่มันเรียงเบอร์อะ ไพ่มันไม้ทั้งนั้นเลยอะ หกไม้ เจ็ดไม้ แปดไม้ เก้าไม้ สิบไม้ ออกมาหมดเลย ความรักของคนมีคู่เนี่ย เอ่อ ภารกิจ ภาระต้องรับผิดชอบ ดูแลเยอะนะคะ ไม่โรแมนติกเลยช่วงนี้ หนักเรื่องงาน เครียดเรื่องงาน เครียดเรื่องอะไรบ้างก็ไม่รู้เนาะ ส่วนคนโสดเนี่ยยังไม่มีใครถูกใจมากพอ หรือมีถูกใจก็มีแหละเนี่ย ตรงนี้นะคะ ไพ่ถูกใจก็มี แต่ เจ็ดแปดเก้าไม้เนี่ยไม่ ไม่เลือกใคร ไม่เอาใครเลย คนมีสามเศร้าเนี่ย เดี๋ยวนะ คนมีสามเศร้า มีสามดาบขึ้นมา มี Tower แล้วก็มีสิบดาบขึ้นมา ตรงนี้เป็นไพ่ของการจบสิ้นนะคะ จบสิ้นเลิกลาหรือจบความสัมพันธ์ แต่ว่าเราจะมาดูรักสามเศร้าเพิ่มเติม ไพ่ดีมากอันนี้ ใบนี้ โอ้ ไพ่เก้าดาบ อีกหนึ่งใบนะคะ ไพ่ The Moon รักสามเศร้าผู้อ่านมองว่า เอ่อ ถ้าตรงนี้มันเหมือนกับการจบได้นะ ตรงนี้นะคะ จบได้แต่ว่าเหมือนกับว่าอารมณ์ไม่จบ หัวใจไม่จบ สมองไม่จบ จบอย่างมากก็คืออาจจะ บล็อกหรืออาจจะห่างเหินกันไปไม่ค่อยติดต่อ เท่านั้นแต่ว่ามันคิดถึงเขามากอ่ะมันตัดใจไม่ได้ จบแค่กายแต่อาจจะไม่ทันได้ตัดใจ ทีนี้พอยังไม่ตัดใจนะมันมีโอกาสที่จะ return ได้นะคะไม่ว่าจะกับฝ่ายไหนนะคะ ตรงนี้เราไม่ได้ดูฝ่ายเนาะเราดูในมองในมุมมองของรักสามเศร้าไม่รู้จะเกิดกับฝ่ายไหน อาจจะ เจ็บปวดแหละ มีบางอย่างที่จะต้องยอมเจ็บยอมแบบเออไม่โทรก็ได้ไม่เจอก็ได้หรืออะไรแบบนี้แต่ว่า พอพอห่างกับเขาแล้วมันก็มาเครียดแบบเนี้ย ร้องไห้นอนไม่หลับหรือคิดถึงเขามากอะไรเงี้ยแล้วมันก็ มีโอกาสที่จะ return ได้ นะคะประมาณนี้ โอเค ขอไพ่แนะนำให้กับชาวตุลราศีตุลหน่อยค่ะ ไพ่แนะนำให้ชาวตุลราศีตุลหน่อยนะคะสามใบสุดท้ายแนะนำแนะนำ Devil รักสามเศร้าอ่ะ หรือถ้าไม่เกี่ยวข้องกับรักสามเศร้านี่หมายถึงว่าการการจมอยู่กับความทุกข์นะคะ หัวใจยัง เดี๋ยวดูอีกใบสามไม้สามเศร้าสามถ้วยสามไม้อืม อันดับแรกเลย ปัญหาของรักสามเศร้าของท่านท่านต้องตั้งสติในการเจอกับมันนะคะ เจอกับมันเนี่ยหมายถึงสถานการณ์นี้ ต้องมีสติเยอะๆ มันอาจจะยังไม่ได้จบในช่วงนี้ตามที่เราต้องการให้จบ บางทีเราอาจจะจบแล้วอาจจะ หักดิบหรืออะไรก็ว่าไปไม่เจอไม่คุยไม่อะไร แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันใจมันไม่จบ เมื่อเมื่อเมื่อสายสัมพันธ์มันตัดไม่ได้หัวใจมันยังมีเยื่อใยมันก็มีโอกาสที่จะกลับมาอยู่ในวังวนแบบเดิมนั้นอยู่ แต่กรณีนี้ถ้าไม่เกี่ยวข้องกับรักสามเศร้า ชีวิตของเราเจออุปสรรคบางอย่างที่เราต้องอดทนนะคะไพ่ใบนี้คือไพ่อดทน ผู้หญิงคนนี้เขาจะอดทนรอเพราะเขาโดนจับตัวมา The Death เนี่ยเป็นคนจับตัวเขามาเพราะรักเขาแล้วจับตัวมาขังเอาไว้ แล้วก็ถึงเวลาก็จะปล่อยให้เขากลับไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่อะไรเงี้ย หมายความว่าเราจะต้องอยู่ในสถานการณ์ที่บางครั้งเราพูดอะไรไม่ได้ เราทำอะไรไม่ได้ เราต้องอดทนอย่างเดียว แล้วรอวันของเรานะคะเนี่ยค่ะเป็นการมองการไกลไพ่สามไม้เท้าคือไพ่การมองการไกล การอดทนรอวันข้างหน้า อย่างที่ไม่ถอยหลังนะ ตั้งมั่นอยู่แบบนี้แหละ ยอมไม่ได้ ล้มเลิกไม่ได้ ต้องสู้ต่อไปอะไรเงี้ยค่ะ ไพ่ Devil คือไพ่ปีศาจ ไพ่ราคะ ไพ่ตัณหา หรือไพ่ของบ่วงพันพันธนาการของการผูกมัด หรือยึดติดอยู่กับบางอย่างก็ได้ ถ้าไม่ใช่เรื่องความรักก็อาจจะเป็นวิถีชีวิตของเรานี่แหละที่เรายังติดพันธนาการบางอย่างอยู่ไม่สะคือเรายังปลดแอกหรือยังยังไปไปใช้ชีวิตแบบสบายๆไม่ได้ เพราะว่าเรามีพันธะ เรามีบางอย่างผูกมัดแล้วรั้งเราไว้อยู่ อาจจะเป็นเรื่องของครอบครัว อาจจะเป็นเรื่องหน้าที่การงาน อาจจะเป็นเรื่องภาระหนี้สิน หรือเอ่อการเงินอะไรที่เรายังติดติดสัญญาอยู่ ต้องจ่ายเงินต้องหาเงินมาใช้หนี้ต้องนู่นนั่นนี่อะไรก็ว่าไปนะคะ เราก็ยังติดตรงนี้อยู่ เพราะฉะนั้นต้องอดทนนะช่วงสิงหาคมนี้เท่านั้น อันนี้ไม่ใช่ไพ่ทั้งหมดของชีวิตเรานะคะ ผู้อ่านดูแค่ช่วงเดือนสิงหาคมก็อาจจะออกแนวประมาณนี้ ความอดทนจะทำให้คุณผ่านพ้นทุกอย่างไปได้ เพราะว่าเมื่อกี้คุณมีหกไม้เท้า หกไม้เท้าคือการเดินผ่านอุปสรรคไปได้ แล้วก็ไปเจอกับความสำเร็จในท้ายที่สุดนะคะ คุณมีตรงนี้ยังไงคุณก็ผ่าน แล้วก็คุณมี กงล้อมหาโชคเนี่ย ทุกอย่างมันก็หมุนวนอยู่แบบนี้เป็นวัฏจักรบางวันทุกข์บางวันสุขบางวันสุขบางวันเหงาบางวันเศร้าบางวันดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันเป็นสิ่งที่เราต้องเผชิญเราต้องอยู่กับมันแล้วก็เรียนรู้กับมันแล้วก็ไปต่อกับมันให้ได้เพราะว่าปลายทางของคุณคือความสำเร็จนะปลายทางของคุณคือความสำเร็จ โอเคชาวลัคนาตุลราศีตุลนะคะขอบคุณมากๆอาจจะตรงอาจจะไม่ตรงนะคะไม่ต้องซีเรียสกับคำทำนายนะคะเนื่องจากไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวมันเป็นภาพรวมของคนหมู่มากมาปนกันตรงนี้อาจจะเป็นของเราตรงนั้นอาจจะเป็นของคนอื่นเราชมเราฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นหรือเก็บเป็นแนวทางกว้างๆนำไปปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงอีกทีนึงแต่ไม่สามารถที่จะเอาคำทำนายนี้ไปใช้หรือไปตัดสินอะไรในชีวิตจริงได้เลยมันยังไม่ มันยังไม่ใช่ผลลัพธ์สุทธินะคะ โอเคขอบคุณมากค่ะคลิปนี้พวกลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันที่ต่อไปสวัสดีค่ะ